รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ยังไงเนี่ยดูแลกันดีๆนิดนึงนะครับโดยเฉพาะรถที่ยังผ่อนไม่หมด
ครับ เออ
ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยผ่อนกุญแจนะ
ผ่อนกุญแจเพราะโดนขโมยไป
ถูกต้องอย่างรถคันนี้เนี่ย Fortuner ครับปรากฏว่าโดนขโมยเหมือนกันแต่รถรุ่นใหม่มันจะมีสัญญาณดาวเทียมใช่ไหม จี พี เอส เนี่ย
ตามได้
ตามได้เพราะฉะนั้นเจ้าของรถก็เลยให้ตำรวจช่วยตามตามไปตามมารถเนี่ยถูกขโมยในพื้นที่กรุงเทพขับหนีไปขับหนีมาไปออกที่สุพรรณบุรีตำรวจไล่ล่ากันตลอดทางจนสุดท้ายคนร้ายต้องกระโจนลงน้ำครับ
เอามือลงน้ำดิ ชูมือไว้ชูมือไว้อันตรายวะอันตรายวะ อย่าให้เอามือลงนะอย่าให้เอามือลงนะ โอเค
แล้วเป็นนักเลงต้องเป็นลูกผู้ชายด้วย
ไปไป ไปไปไปเอา นี่
เออ
หนีไม่รอดนะฮะ
กลัวตำรวจแหละแต่ไม่กลัวตาย
ครับ ครับ
อ่ะบางทีบางทีกระโจนลงน้ำน่ะน่ากลัวกว่าเจอตำรวจอีกนะ
เออ ลงไปไม่รู้เจออะไรเนาะ
ถูกไหมแต่ว่าเนี่ยครับสุดท้ายแล้วตำรวจเนี่ยก็เจอหนึ่งในคนร้ายที่ขโมย Fortuner จากพื้นที่สน.คลองตัน
ครับ
ไปจนมุมตรงนี้คือคลองทุ่งนาพื้นที่หมู่สิบตำบลมะขามล้มที่อำเภอบางปลาม้าของสุพรรณ
โอ้ไปไกลเหมือนกันนะน่ะ
เออคนร้ายคุณผู้ชมครับมีสองคนด้วยกัน
ครับ
นะสุดท้ายแล้วก็จับได้หมดเลยนี่นี่เห็นไหมสองคนนี้เนี่ยชื่อว่านายเจียรโรจน์จันทองกับนายมานพสายฟ้าร่วมกันขโมยรถ Fortuner จากจุดรับฝากรถ
ครับ
ไม่ใช่บ้านเนาะเป็นจุดรับฝากอยู่ในซอยพัฒนาการสามสิบตั้งแต่คืนวันที่สิบแปดมิถุนายนทีนี้พอเช้าอีกวันหนึ่งอ่ะสิบเก้ามิถุนายนเจ้าของรถ
เออ ครับ
ที่ชื่อว่าคุณนันทวุฒิเนี่ยมาที่รถตัวเองเอารถผมหาย
อ้าว
ก็เลยประสานขอดูกล้องวงจรปิด
ครับ
แล้วก็แจ้งความตำรวจนะครับแล้วทีนี้เนี่ยจากการ ตรวจสอบเนี่ยคุณผู้ชมอย่างนี้คนที่ถูกจับเนี่ยเขาบอกว่า คือเขาช่วยกันก่อเหตุคนหนึ่งอ่ะถูกว่าจ้างให้นั่งมาด้วย
อ๋อ นั่งไปเป็นเพื่อนเหรอ
เพื่อความมั่นใจมั้ง
เชื่อได้ไหม
คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายไง
เชื่อได้ไหมเนี่ย
สุดท้ายก็โดนจับนะครับ
ครับ
ส่วนเจ้าของรถเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับคุณนันทวุฒิอ่ะบอกรถผมยังใหม่อยู่เลยนะ
อืม
ออกรถปลายปีที่แล้วอ่ะสิบเจ็ดพฤศจิกายนอ่ะ
โอ้โฮ ก็ประมาณสัก ห้าหก เดือนเองอะ
เออยังใหม่กิ๊กอยู่เลยแหละทีนี้พอรถหายปุ๊บประสานไปที่เซลล์ขายรถ
ครับ
ให้ช่วยเช็คระบบ จี พี เอส ให้หน่อยสิเห็นไหมรถรุ่นใหม่มันก็ดีแบบนี้แหละ
อ้าว แล้วไปเจอที่ไหนอะครับ?
เจอตอนแรกเนี่ยเจอว่ารถเนี่ยจอดอยู่ที่ลำลูกกาคลองห้า
ครับ
ถูกขโมยจากคลองตันรถก็ไปจอดนิ่งอยู่ที่คลองห้าพอแจ้งตำรวจปุ๊บอ้าวเหมือนรู้
ครับ
รถมีการขยับได้
อ้าว
ขยับไปเข้าเขตสุพรรณบุรีสุดท้ายแล้วแจ้งทั้งตำรวจทางหลวงตำรวจสภ.เมืองสุพรรณบุรีแล้วก็กู้ภัยให้ช่วยกันจับแล้วก็จับได้นะครับเจ้าของรถบอกว่าอันนี้ต้องขอบคุณทุกหน่วยเลยกู้ภัยด้วยที่ช่วยเหลือแล้วก็ทำให้สามารถจับตัวคนร้ายได้อย่างรวดเร็วครับ
โหใจหายเลยครับ เพราะว่าผม คือตอนเช้าอ่ะผมคุยกับลูกน้องกำลังแบบทำน้ำจิ้ม จะไป จะไปทำบุญ จะไปทำบุญตอนเช้า แล้วก็จะไปไหว้ไอ จะไปไหว้พระทำบุญ แล้วก็จะไปเที่ยวที่บางแสนครับ พอไปดูที่รถปุ๊บทุกอย่างแทบใจสลายหมดเลยครับ ผมก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่ร่วมประสานงาน ก็ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้ง กู้ภัยพวกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ผมขอขอบคุณมากเลยนะครับ ผม <laughs> รู้สึกดีใจมากเลย
อ้าว
เนี่ยอาจจะบอกคุณผู้ชมจริงๆนะว่าข่าวบางข่าวเนี่ยเราอ่านมาเนี่ยแทบจะหารถไม่เจอนะ
ใช่คือ
คือบางทีถูกโจรกรรมไปถูกขโมยไปแล้วก็หายไปเลยตามจับคนร้ายไม่ได้
ต้อง เอาไปชำแหละเป็นชิ้นส่วนบ้าง
ครับ
หรือบางทีส่งข้ามแดนไปบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มิฉะนั้นแล้วเนี่ยรถใหม่ๆจะมี จี พี เอส นะ
ดีอันนี้เป็นข้อดีนะฮะ
เพราะดีไม่ฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าซื้อรถให้ถามว่ามีระบบ จี พี เอส ไหม
เพิ่มตังอีกหน่อย
อีกนิดนึง
เผื่อเราไม่รู้หรอกเราไม่รู้จริงคุณผู้ชมทีนี้ชุดสืบสวนของสน.คลองตันนะครับบอกว่าฟังจากที่คนร้ายให้การเนี่ยไม่น่าจะบังเอิญเจอและขโมยนะ
ครับ เออ
น่าจะมีการวางแผนและก็ทำกันเป็นขบวนการ
ครับ
น่าจะมีใบสั่ง
อ่า
ใบสั่งจากเนี่ย ว่าไปหามาไปหาออเดอร์ในตลาดมืดมา
ตามออเดอร์เอาตอนนี้ฉันอยากได้ Fortuner
เออแล้วก็มาเลง
ไปหา Fortuner มา
ต้องรุ่นใหม่นะ
ครับ
แล้วก็มาเลงคันนี้แล้วก็มาขโมยคุณผู้ชมและทั้งสองคนนี้เนี่ยพบว่ามีการเสพยาด้วยเพราะในรถเจอหลักฐานเจออุปกรณ์การเสพยานะฮะ
ครับ
อ่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นคือขนาดรถรุ่นใหม่อ่ะ Fortuner อ่ะผมเชื่อว่าระบบล็อกรถของเขาเนี่ยดีอยู่แล้วแหละ
ครับ เออ
มันก็ยังหาทางขโมยไปจนได้
คุณผู้ชมแสดงความเห็นบอกว่าเนี่ยไปจอดตามที่รับรถก็ต้องดูด้วยนะความปลอดภัยของที่ฝาก
แล้วบางทีเขาเขียนเลยนะไม่รับผิดชอบถ้ารถหายนะ
เออ นั่นน่ะสิฮะอ่ะเป็นเรื่องที่เราต้องระวังกันนะครับ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้